ขันตั้งขันตั้งเจ้า เอฟ ซี นี่ทิพวรรณ จันทร์สวยจะขึ้นขันตั้งนะเจ้าขันตั้งครูซอนะเจ้าเนาะ วันนี้มาซอนะเจ้าฉลองสมโภชตานพระวิหารปอยหลวงสมโภช เอ่อตานพระวิหารนะเจ้าวัดบ้านต้อตำบล ป่าตันนะเจ้าเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนอะขอบคุณป้าอุ้ยแม่อุ้ยคนเฒ่าคนแก่พ่อบ้านแม่บ้านนะเจ้าเปิ้นแปลงขันตั้งขันตำ เอ่อขันตั้งซอเฮ้อจ้างซอนะเจ้า บางท่านบางคนนะเจ้าเนาะลังเตือเปิ้นมีการมีงานจะเอาจ้างจอยจ้างซอไปจอยไปซอบางคนบางท่านเปิ้นก็ถามว่าขันตั้งซอนี่มีอะหยังพ่องนะเจ้าเนาะ เนี่ยจะสวยจะบอกนะเจ้าเนาะขันตั้งนะเจ้า อ่าขันตั้งแต่แต่นะเจ้าเนาะของจ้างจอยจ้างซอนะเจ้าสวยดอกเปิ้นจะแปลงไว้ขันละแปดสวยนะเจ้าขันดอก อ่าสวยดอกสวยมากสวยปูนะเจ้าอย่างละแปดสวยดอกแปดสวยมากปูแปดเน้อนะเจ้าเนาะ สตางค์นะเจ้าสตางค์ขันละสามสิบหกบาทใส่ซองหรือว่าใส่ถุงนะเจ้าเนาะใส่ถุงยางจะอี้นะเจ้าใส่ถุงอี้ก็ได้ใส่ซองขาวก็ได้เน้อนะเจ้า อ่าครูทิพวรรณ จันทร์สวยนี่ครูสามสิบหกนะเจ้าบางท่านบางคนเนี่ยก็ครูสามสิบสองแล้วแต่ครูของไผ่ของมันนะเจ้าเนาะนี่มีหมากหัวปูมัดนะเจ้าหมากหัวปูมัดอันนี้ก็คือหมากหัวนะเจ้าเนาะนี่เป็นเส้นเป็นสายเปิ้นเอามาใส่บางพ่องก็มัดปูเขาใส่เป็นมัดอีนะเจ้าหมากหัวปูมัดข้าวเปลือกข้าวสารนะเจ้าผ้าขาวผ้าแดงมีสาดมีหมอนนี่นี่ตามแบบเบ้าโบราณแปลงขันตั้งขันตำนะเจ้าให้มันครบชุดอย่างอี้ ค่ะข้าวมิ้นจะไข่ใบบะขูดให้มันแน่นมันหนัวนะเจ้าใส่ครัวขันตั้งหอมขาวหอมแดงข้าวสุกข้าวสารนะเจ้าเนาะ มีสปะสปันนี่พอเปิ้นห้อยนี่เหรอนี่เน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 ่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยเปิ้นห่อเข้าเข้าใส่นะเจ้าห่อเข้าเข้าใส่ในข้างนี่มัดห้อยนี่โอ้ดูเหมาะขนาดนะเจ้าเนี้ย อ่าจีนส้มแคบหมูนะเจ้าจีนทอดข้าวต้มข้าวหนมเอามาใส่นี่มีตึงอ้อยเพื่อเสียงหอมเพื่อเสียงหวานนะเจ้าเนาะตึงอ้อยตึงกล้วยนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นอ้อยนะเจ้าอันนี้ก็กล้วยนี่อันนี้กล้วยเนี่ยเหมาะเหมาะนะเจ้าเนาะมีตึงอ้อยตึงกล้วยเฮาขึ้นขันครูเฮาก็เอาปีที่จัง ปีเปิ้นเป่านะเจ้าเฮาก็เอามาใส่ขันนะเจ้าเนาะเอามาใส่ขันจะอี้นะเจ้าเปิ้นว่า เอ่อเวลาขึ้นขันครูเอาปีมาใส่ขันเพื่อโซให้มันเข้าปีนะเจ้าเนาะบ่ให้เสียงเหวนะเจ้านี่ อันนี้ก็คือเป็นปีนะเจ้าเนาะ เนี่ยมีปี มีครัวขันตั้ง อันนี้วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยมาซอนี่บอกกองขึ้นซอแล้วป้อบ้านแม่บ้านป้ออุ้ยแม่อุ้ยนะเจ้าชอบอกชอบใจนี่ มันเมินมีการมีงานเนี่ยเจ้าปิติยินดีเอาสตงสตางค์มันยื่นคนสิบคนซาวคนร้อย โอ้คนร้อยสองร้อยหมดอกหมดใจอีนะเจ้าเนาะเอามาปูจาครูบาอาจารย์นะเจ้าเนาะอันนี้ บางพ่องก็ขอปูจาสวยในเจ้าขันตั้งขันตำตั้งในนี่ก็มีหอมขาวหอมแดงข้าวสุกข้าวสารเนี่ยข้าวเปลือกข้าวสารนะเจ้าเนาะผ้าขาวผ้าแดงมีฮามีกะปิ ชูรสรสดีเอาเข้าใส่ให้มันแน่นมันหนัวนะเจ้าเนาะแป้งขันตั้งถ้ามันหนัวนิดจะอีนะโซเปิ้นว่ามันม่วนอีนะเจ้าแป้งขันตั้งลังเตอโอ้แป้งก็สวยดอกสวยภูเข้าใส่เอาเหล้าเข้าใส่เหียอีนะเจ้าโอ้มันก็บ่ค่อยหนัวสักเท่าใดเนอะนะเจ้าเนาะ อ่าไปซอที่ไหนมันก็ค่อยจางแจ๊ะและหน่อย <laughs> เจ้าถ้าเขาใส่หนัวนี่เจอี้นะเจ้าไปซอแล้วมันก็ม่วนมันก็คุ้นก็หนัวนะเจ้าเนาะเปิ้นว่าเปิ้นมีมิตินะเจ้าอันนี้เป็นอ่าแบบบะเก่านะเจ้าต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวเด้อช่วยกันแปลงคันตั้งคันตำนะเจ้าพี่น้องบ้านต่อเมืองลังนะเจ้าเนาะป้าอุ้ยแม่อุ้ยไอ้บ่าวพี่สาวป้าบ้านแม่บ้านนะเจ้าถ้าได้ยินทิพวรรณ จันทร์สวยในคลิปนี้นะเจ้าเนาะถ้าว่า เอ่อจะแปลงคันตั้งอีนะเจ้าสวยดอกมีเต้าใดสวยมาปูมีเต้าใดมีอะหยังพ่องนะเจ้าเนาะก็จะประมาณนี้เนอะขอครูบาอาจารย์ได้คุ้มครองรักษาจ้างจ้อยจ้างซอให้มีการมีงานตลอดไปรักษาป้าอุ้ยแม่อุ้ยรักษาคนเฒ่าคนแก่รักษา เอฟ ซี ของทิพวรรณ จันทร์สวยโชคดีทุกท่านทุกคนเจ้าโชคดีทุกท่านทุกคนสวัสดีเจ้า